วันนี้มาทานขนมเบื้องอีกแล้วค่ะทุกคน ขนมเบื้องญวนนะคะ จะเป็นขอบกรอบข้างในจะเป็นนุ่มๆนะคะ ใส่ไส้แล้วก็กินกับ น้ำอาจาดที่มีแตงแล้วก็มีถั่วลิสงบดนะคะ อันนี้เพิ่มพริกเข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่าชอบความเผ็ด
สองคนนี่แหละมาอยู่นี่เลย
อร่อยมากค่ะก็แผ่นที่สองนะคะ คือคุณป้าคนที่ทำจะเดินเอามาเสิร์ฟให้เลยนะคะ เอาถือแผ่นมาใส่จานเราเลย อันนี้จะชิมให้ดูนะคะ ก็ตักแตงอย่างนี้นะคะ มาใส่กับ นี่เลยค่ะ กับขนมเบื้องของเรา นี่ค่ะ ลูกค้าคุณป้าจะเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือต้องใจเย็นรอนิดนึงนะคะ คือช่วงที่มานี่จะเป็นช่วงเลิกงานค่ะ